เวลา 14:45 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุชั่วคราววัดคอนสวรรค์ ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ในการพระราชทานเพลิงศพ พระมงคลวิสุทธิ์ หลวงปู่สุภากันตสีโล อดีตเจ้าอาวาสวัดคอนสวรรค์ มรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2556 สิริอายุ 116 ปี พรรษาที่ 98 พระมงคลวิสุทธิ์หลวงปู่สุภากันตสีโล เป็นชาวจังหวัดสกลนคร เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2439 เป็นบุตรของขุนพลภักดี หรือในพลวงภาคำ และนางสอวงภาคำ บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 9 ปี ได้ศึกษาพระธรรมวินัย จนจบมูลกัจจาย 5 เล่ม แล้วได้ฝึกกรรมฐานและออกธุดงค์จนเมื่อปีพุทธศักราช 2459 จึงได้อุปสมบทณวัดสะเกต อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับฉายาว่ากันตะสีโล แปลว่าผู้มีศีลอันเป็นที่รัก จากนั้นได้ออกธุดงค์ไปในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ รวมถึงธุดงค์ไปยังต่างประเทศ เช่น ลาว เวียดนาม พม่า จีน ฝรั่งเศส และอินเดีย โดยเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง และยังได้สร้างถาวรวัตถุมากมาย ทั้งวัด สำนักสงฆ์ เช่น วัดเกาะสิริ วัดเขารังสามัคคีธรรม วัดสิริศีลสุภาราม จังหวัดภูเก็ต และตึกสงฆ์อาพาธ โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ต่อมาได้กลับมาจำพรรษาที่วัดคอนสวรรค์ บ้านค้อเขียว ตำบลค้อเขียว อำเภอสกลนคร ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิด ก่อนมรณภาพยังได้สร้างวัดพรหมเสนาสุภาราม ปัจจุบันอยู่ระหว่างขออนุญาตสร้างวัดเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามปณิธานของพระมงคลวิสุทธิ์หรือหลวงปู่สุภา